กรีนนางเอกสุดยอดกตัญญูอดทนทำงาน ล่าสุดกรีนได้มาออกรายการแฉแล้วก็ได้มีโอกาสเล่าเรื่องราวของชีวิตตัวเองที่ผ่านมา รวมไปถึงเล่าเรื่องราวความรักกับพระเอกหนุ่มธันวา โดยสาวกรีนเผยว่าตอนนี้ยังคงทำงานหาเงินใช้หนี้ ตอนนี้ดีขึ้นเพราะว่ามีน้องสาวมาช่วยด้วย เวลาที่เจอกับปัญหาคนในครอบครัวก็ไม่ทิ้งกัน ญาติๆก็ช่วยกัน ตอนนี้กรีนก็คบหาดูใจกับธันวามาได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีแล้ว นอกจากนี้กรีนยังเผยอีกว่าธันวานั้นอยู่ด้วยกันกับตัวเอง ทุกสถานการณ์ไม่เคยทิ้งตอนตัวเองลำบาก แนะนำให้กรีนนั้นอยู่ในลู่ทางที่ดีขึ้น วิธีของธันวาสิ่งที่พ่อแม่เขาสอนมาทำให้กรีนไม่เป๋เลย ธันวาก็เป็นตัวอย่างให้กรีนเห็นแล้ว ธันวาเป็นพระเอกแต่ว่าอาศัยอยู่คอนโดเล็กๆ แค่ ยี่สิบหก ตารางเมตร ซึ่งตัวของธันวาไม่ได้แคร์เรื่องนั้นเลย ธันวาบอกว่าอยู่คอนโดเล็กๆ จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าเยอะ เป็นคนต่างชาติจะต้องต่อวีซ่าตลอด จะต้องเก็บเงินมาทำแบบนี้ ธันวาเองก็มีเป้าหมายที่จะรวยเหมือนกัน นอกจากนี้กรีนยังเผยอีกว่าทุกวันนี้ไม่ค่อยได้มีโอกาสใช้เงินฟุ่มเฟือย ยอมรับว่าไม่เคยคิดว่าจะต้องเจอเรื่องแบบนี้ แต่ก็คิดว่าวันหนึ่งก็อาจจะเป็นวันของเราก็ได้ แค่ไม่รู้ว่าวันไหนเท่านั้นเอง งานนี้ก็ทำเอามดดำคชาภาที่เป็นพิธีกรถึงกับเอ่ยชื่นชมกรีน ว่าเป็นผู้หญิงวัยอย่างกรีนอยู่ในวงการควรจะได้ใช้อะไร แต่ก็ต้องเอาไปโปะหนี้สินเก่งมากๆ ส่วนเรื่องร้านเบเกอรี่ที่กรีนลงทุนเปิดกับธันวานั้น ตอนนี้ก็ได้ทำการปิดตัวลงอย่างถาวรไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าจะต้องควักเงินเข้าตัวเองตลอดเลย ซึ่งทางกรีนและธันวาก็ไม่ไหวจริงๆ ต่างฝ่ายก็ต่างมีภาระ ต้องยอมตัดบางสิ่งบางอย่างไปบ้าง ส่วนชีวิตวัยเด็กของกรีนนั้นเคยลำบากสุดถึงขั้นเอากระดูกมาต้มกินน้ำ แต่สิ่งที่ทำให้ยิ้มได้ก็คือแม่และครอบครัว แรงจูงใจของกรีนคืออยากที่จะให้แม่มีชีวิตที่ดีกว่านี้ ท้อได้แต่ต้องรีบลุกขึ้นสู้ รีบสร้างจะได้ผลเร็วๆ อย่างไรก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กรีนนะคะ